ບາດນີ້ ເອົາ ບາດນີ້ ເມື່ອຍເລີຍເຕີບ
ໃຫ້ມາຈົນເຊົ້າ
ຈົນຫອບນະເນາະ ວ່າໄດ້ກັນເນາະ. ຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອດທາງເຂົ້າແລ້ວເດີບາດນີ້. ຍົກເມືອຕັ້ງຢູ່ທາງບ້ານເຮົາເດ້ເນາະ ຈັກໜ່ວຍເນາະ.
ດຽວກາຍິງໃຫຍ່ເຂົາໃຫຍ່ເຂົາ
ແລ້ວຈະເອົາມາຕັ້ງ. ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ສະບາຍດີເດີ. ໂອ້ໂຫ
ແຂນຢາກກັນ
ແມ່ນເນາະ <laughs> ຢືດຫຼັງ
ຄັດແອວ
ຄັດແອວແດ່ຕິ. <laughs> ນັ່ງລົດອີແຕັກໄປບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລົດຕາມມາບໍ່ທັນໄດ້. ເອົ້າ ແຕ່ວ່າໄປ ບັດທີນີ້ ກ່ອນອື່ນກະກາບທັກທາຍສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໂອ້ ໜັກແທ້ອັນນີ້ບໍ່ນະ ບໍ່ແມ່ນຂອງນັ້ນເດ້ເນາະ. ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່ນີ້. ໄປ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂຶ້ນລົດອີແຕັກກ່ອນ. ເອົາ ເອົາ ເອົາ
ແຄ່ລົດໄຖຫັກ.
ໂອ້ ໄປ ຢ່າໄປ
ນັ່ງຍ້ອນຂາໄດ້
ຢ່າໄປພຸ້ນ ນັ່ງຍ້ອນຂາໄດ້ເນາະ.
ຢ່າໃຫ້ຢືນ ບໍ່ມີປຽບເດ້ ແລ້ວແທນ ເຂົາໄດ້ ເຂົາອີກ ເຈົ້າຈະຂຶ້ນເທິງບໍ່ເຈົ້າ?
ເຈົ້າຈະຂຶ້ນເທິງບໍ່?
ຂຶ້ນເທິງ
ເອົາ ຂຶ້ນ ຂຶ້ນ ມາຊະ ຂ້ອຍຂຶ້ນກ່ອນກໍໄດ້. ເອົາຊະ ຢ່າເຄຍຊິແລ່ນຂຶ້ນມາ ກູບອກນ້ອງເດ້ເນາະ.
ມາ ມາ
ໂອເຄ
ມາ ຂຶ້ນມາບັດນີ້ ມາເຮີ້ຍ
ນັ່ງນີ້ກໍໄດ້ດອກເຮົາ.
ໂອເຄ
ໂອ້ຍ ມາ ບາດນີ້ ໄປທົ່ວ ປິດບາດພີ່ນ້ອງ. ອໍ ທັນດີເນາະ. ໄປເລີຍບໍ່ ຫຼືວ່າ ເອົາ ຂຶ້ນກ່ອນ ຂຶ້ນກ່ອນ ຂຶ້ນມາແມ່ ຂຶ້ນ ເອົາ ເອົາ ບາດນີ້.
ພີ່ນ້ອງ
ຊັນດີເນາະ.
ເນາະ ໄອ້ໄມ້ຂຶ້ນລົງຊຸກຂຶ້ນເລີຍນີ້
ຊັນດີເນາະ. ໄປບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ທຳມະດາ ທຳມະດາ
ດີເນາະ. ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງໄກເຕີບບໍ່
ສອງຄົນນີ້ຕາຍເລີຍນີ້. ແລ່ນນຳລົດກໍເຫື່ອອອກໜຶ່ງ
ເຫື່ອອອກບໍ່? ອາກາດຮ້ອນທີ່ແຮງຄັກເດ້ບັດ
ຂາລົງ ຂາຢູ່ຂາ
ເນາະ.
ກັບນີ້
ໂລໂກ້ໂກ້ຍາວບໍ່?
ຕໍ່ປີໄປນັ້ນເລີຍ. ປຽກ
ເມື່ອຍເລີຍເຕີບ
ໃຫ້ໄມ້ຈົນເຊົ້າ
ຈົນຫອບນະເນາະ ວ່າໄດ້ກັນເນາະ. ຖາມມາພີ່ກັນງ່າຍເນາະ ເນາະ
ແລ່ນມາບໍ່ໄດ້
ເນາະ ທັງແລ່ນທັງລຸກນີ້
ລົດໄຖ
ເພາະເປັນວ່ານ້ຳລຸກນີ້ລົງຈັກໜ້ອຍມາໄດ້ຢູ່
ມາໄດ້ບໍ່? ຄັ້ງແລກ
ຄັ້ງແລກເລີຍ ເມື່ອຍທັງມ່ວນເລີຍເນາະ
ເມື່ອຍຫູເນາະ.
ເນາະ
ຂ້ອຍຍັງບໍ່ທັນ
ພາດແລ້ວເຈົ້າ ພາດແລ້ວ. ເອົາ ໄປເກັບພາບບັນຍາກາດໃຫ້
ອໍ
ແຄມທົ່ງນາເລີຍນີ້ເນາະ. ແຄມທົ່ງນາ ແລ້ວກະມີພູອີກເນາະ. ຊັນແທ້ເນາະ. ໄປໄດ້ບັດນີ້ ຕີກັນໄດ້ຢູ່ບັດນີ້. ໂອ້ ໂອ້ຍ.
นี่มันรถเจือ เนาะ
เนาะ
อุ้ย โลดเป็นเรื่องชัดเนาะ อ๋อ เดียวเดียวเห็น
ผมใหม่เนี่ยแนมขึ้นไปมันไม่ได้น้อยเจ้าเด้อนี่เด้อ
หลายมันน้อยเด้อ
เนาะ
ใครจะได้แล้ว เราเก็บคลิปอยู่ดิ เริ่มไปถ่าย
โอเค
นี่นี่บ่ฮัก
จับดีเด้อจับดีเด้อ เอาดังมันค้างพอดีเองนะ เฮ็ดเฮ็ดเลยได้ป่ะนี่ ยอมตามเลยวันนี้ยอมตามเขาแล้ว
ยอมตามแล้ว สู้อะไรพี่น้องเลย
จนแนมจนแงน
ใหม่เนาะ ใหม่
ใหม่ว่ะ
โอ้งามใหม่
ธรรมชาติครับ
นี่เนี่ยเรียกว่าธรรมชาติเนาะ
เนาะ
ธรรมชาติล้วนๆเลย
ค้านยังไม่เคย
เดี๋ยวลองมันลุกนะ
ไหนแน่นอน
นี่แล้ว
เจ้าเจียก็จะมีเจ้าเนาะ
ทางนกว่า
ไหน
เท้าอยู่ต่อ
อ๋อ
อย่าง
ทางนกนะทางยัง
ห้องนอก
เออ
ห้างห้าง
ไอ้พัน
นก
ไงนะพันไหนเนาะ
ไง
ไอ้พันทางยังนอน
แมวครับ
ตาตา เกี่ยวจัดนะ ต้องเบิ่งหางนกออกนี่หางนกเนี่ย
ไม่ใช่ดำๆนะไม่เนาะ
จานเนี่ย
นั่นน่ะแม่ว่านกบินว่านกบินนะ
เออ
ว่าหลายฮะ อ๋อจับ
มันยังอีกเลย ห้วยห้วยบ่ ใส่เลขสามแลนเลยนี่เนาะ เอ้า เอ๊บบาดนี่ ยา เอ๊บเฮ้ยเนาะ
ได้บ่ได้รอบได้บ่ได้รอบ บ่ได้รอบ โอ้ครับครับ
เนาะ
ลวดลาย
ไอ้ไฟ
ไก่นี่
น้อง
เจอกันอีกแล้ว
จับมันนะตกเลยนะ
เนาะ หนักความตรงนี้เลยดิ
เต็มเลยนี่เนาะ
เออ
โมงเหรอบ่าย 3บ่าย 4 โมง
จะมาอาบน้ำไก่เนาะบ่อาบน้ำเนาะ มันเย็น
อาบมาก่อนนี่
ฮะ
4 โมง
เนาะ
ต้นไม้ว่าเหรอครับเนาะ
เออ
ต้นไม้นะ
ตัดเนาะ
นี่ธรรมชาติ
ผู้นี่จากที่เฮากายลงมานี่ลายให้ขนาดเนาะ ผู้นี่ก็คือไปถึงยัง วิทย์อยู่ เป็นไงบ่เจน ฮะ ย่านบ่
อ๋อเคยขี่อยู่รถไถแล้ว
แม่นบ่
ยัดเบิดแล้ว
เออแต่ว่าขี่หลายคน
มันหลายคน อยู่เพราะว่าใช้กันจักโลเลยนี่เจ้า60เลยเจ้าอ่ะ
แต่ว่าเขาว่าข่อยลงข่อยจะว่าสิขึ้นง่ายนี่ กำลังนั่งรถไถไปพี่น้องเลย ขึ้นมาแต่เซแล้วเนาะ
เออ นั่นทางไม้ กินแห้งเขียวคัก
ภาพมานี้ รถไถเข้าไปในบ้าน
ไกลเติมเนาะ
ตีนรถพี่น้องเอ้ย
ลึกดี แม่นบ่
อ๋อถูกหัวซ่าแล้วทางหน้า
แม่นบ่เออสิ พูดเนาะทางนั้นเนาะ
งามหลาย มาเที่ยวเด้อพี่น้องเนาะ ม่วน
เสียงรถพังเสียงรถกันแน่นตับตับตับเนาะ หลาย
ได้บ่ครับ
เนาะอันนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตมันต้องมาแต่พูดจ้ะ เดี๋ยวมันน่าจะเกิดบ่
โอ้ยหลายเนาะ
เออ แน่นอนนะข่อยว่า
ครับเป็นงูห้องกาแฟ ห้างเนาะ
นี่อยู่ในกินเนาะ
สบาย ปลาเลยนะ
คน
ปลาสบายเลยนะ
แม่ว่าหลังพวก หนักเลย
นั่นสงสัยเจ้าเมนเจ้าโอ้นะ พวกอยู่ ห่างกันไปอยู่นะ
ยอมแล้ว
ไปบืนหันคือยังแฟงแล้ว เอาเลยเลย
นี่ถูกเนาะ ตอนนึงนี่ก็ยัง
อึ๊บ อึ๊บ โอ้เนาะ
หนัก
หนักเลย
ไอ้กู
ครั้งแรกคือกันบ่ ทางเข้าบ้านนาฮี ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดทางเข้าแล้วเด้อบัดนี้นี่ ยกมือตั้งอยู่ทางบ้านเฮาเด้เนาะจังหน่วยเนาะ
ไก่ยิ่งใหญ่เนาะ เดี๋ยวมันไก่ยิ่งใหญ่เขาใหญ่เขาพี่น้อง
แล้วจะเอามาตั้งอยู่ทางบ้านเฮาเด้จังหน่วยบ่อยู่
บ้านเป็นจังได๋ เป็นจังไดอ่ะ
เนาะ
เองเจ้าเนาะ
หาออกไว้
สัญญาณบ่มีบ่
ถ่ายภาพไก่ยิ่งใหญ่เนาะครับ
นั่นแหละแล้วอยู่เนี่ยจากที่เขาแนมบางทีก็ยังคือขยายขึ้นขยายขึ้นดูนะ
แม่น
ตามเข้ามาอีกเลย
ตามเข้ามาอีก
ฮะ
ตามเข้ามาอีก
โอ
โอ้ครับ
้
ตามเข้ามาบ่
เนาะ
มาน่ะ
เราพูดมาบ่เนี่ย
อันนี้
ตามเข้ามา
เอาแล้ว
จึ้งมึงแม่น่ะ
อ้าว
ตามเข้ามาอีก
มาอย่ามาอย่ามา ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อ๋อโธ่ ใหญ่ว่ะ
ตายแล้วไปเนาะ
เออ
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น อ๋อใหญ่ดี
เนาะ
ตามเข้ามาอยู่เนาะ
เครื่องไว้นะ
เอามาตั้งอยู่บ้านนะยังกิน
เพิ่นมาแล้วมาอยู่
เออ
เปิดตัว
บัดนี้ ฮอดเรียบร้อยพี่น้องเนาะ
เอ็ดหมูมาเอาขนมแล้ว
ธาตุบ่พระธาตุบ่
ธาตุบ่
เดี๋ยวนี่แต่นั่นนะ
ถือว่าเขาไม่ได้เลิกเติบเนาะ
เอาเลยเอาเลย วัดโพธิ์ศรี โพธิราช พระธาตุเกศแก้ว บ้านนาฮีว่าซั่นพี่น้องเนาะเป็นเครื่องของกระต้มขนม ที่ว่าสิเอามาแจกเด็กน้อยชาวบ้าน กิน
มาหอมแล้ว
โถ่พี่น้องเนาะ เออ ฮะ โอเคโอเค มาพี่น้องเนาะ
บ้าน
บ้านนาฮี แม่นบ้านนาฮี ฮอดแล้วพี่น้องตอนนี้ เมืองมหาไซบ่ ໄປ ໄປ ອຶບ ປາດ
ວ່າບ້ານ ມັນເປັນເຂດທີ່ເຮົາບໍ່ເຄີຍມາເນາະ.
ແມ່ນ ເຊື່ອເທື່ອແລກກໍແມ່ນນະ ວ່າໄດ້ກໍໄດ້. ເອົາມາເບິດເລີຍບໍ່? ເອົາ ແຕ່ງເນາະ. ເອົາບ່ອນຮົ່ມນີ້ເລີຍບໍ່ຄັບ? ເນາະ. ອໍ ພູລອກເບິດດີເນາະ ພູນີ້.
ບ້ານນາ
ເມືອງມະຫາໄຊບໍ່?
ເມືອງມະຫາໄຊບໍ່ຄັບ?
<laughs>
ບ້ານນາຮີ ເມືອງມະຫາໄຊ ແຂວງຄຳມ່ວນບໍ່? ຄຳມ່ວນ ແຂວງຄຳມ່ວນບໍ່? ອໍ
ຂີ້ຝຸ່ນກໍ <laughs> ຂີ້ຝຸ່ນ.
ໂຕະລອງໄວ້ຄັບ ເນາະ.